โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมเนมก็ <laughs> วันนี้อยู่กันใน Roblox กับแบบที่ชื่อว่า Violence District เนาะ ซึ่งในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งแหละ มันจะมีคนขอให้ผมสอนเล่น Jeff the Killer นะผมแล้วก็ผมไม่ได้เล่นเป็นเวลาประมาณ ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาประมาณ 6-7 วันเนาะโดนเฮียแกตามแล้วอะ <laughs> เพราะงั้นวันนี้ก็เลยกลับมาเล่น Violence District ครั้งในรอบประมาณ สัปดาห์หนึ่งมั้งไม่ได้เล่นนานละ Violence District สัปดาห์หนึ่งนะ ก็เนี่ยมันจะมาสอนเล่น Jeff the Killer นะครับสำหรับ perk ที่ผมใช้ของเจฟเนี่ยจะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น perk ผมนะจะมี Heart Swing Sloppy Mess แล้วก็ Resentment Clinger นะครับ ก็ ใจจริงอ่ะอยากจะใช้ Crackdown แต่ว่ามันยังไม่ได้นะแจ็คเก็ตยังไม่ได้ฟาร์มแจ็คเก็ตเวล30เอง ก็จะเอา Crackdown เวล45เนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรเอาเป็น ไอ้นี่มาแทนก็ได้ Heart Swing เนี่ยส่วนไอ้อันนี้ Resentment Clinger ก็เปลี่ยนก็ได้มันเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้น แบบเอาเป็นอย่างอื่นเข้ามา
ชาร่า
อาจจะเป็นแบบว่า
ชา
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยอาจจะว่า Play with your food เข้ามาแทน Resentment ก็ได้นะครับแล้วก็ทำไมเซิร์ฟมันเหลือแค่นี้เนี่ยสำหรับกูจะเป็น killer แล้วไอ้นี่กูหายไหมเนี่ย oh my god โอประสงค์นี่มันโคตรบ้าบอขอเปลี่ยนเซิร์ฟหนึ่งนะครับคนเดิมโอเคนะตอนนี้เราก็จะเป็นฆาตกรแล้ว คือการเล่น Jeff the Killer เนี่ยมันเล่นง่ายมากเลยเราเริ่มเกมมาแล้วก็วิ่งไปตรง gen ที่ไกลที่สุดเพราะเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ gen ตรงนั้นเนาะ คือฆาตกรมันจะเกิดคนละฟากกับเซอร์นั่นแหละเฮ้ยมันเปลี่ยนแอนิเมชันเจฟใหม่ว่ะ โอเค skill อะ skill ของเจฟอะเราอย่าเพิ่งกดเว้ยถ้าแบบเราเจอคนเดียวอะอย่าเพิ่งกดถ้าเจอสองคนอะค่อยกดประมาณนั้น ว่าถ้ากดคนเดียวเนี่ยมีโอกาสเยอะมากที่แบบเราจะไม่ได้ต่อ skill เนาะ อย่างไอเนี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยนท่าตีใหม่ เนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนท่าตีใหม่จริงด้วยโคตรเท่เลย ลองกัน ชึบ แล้วพอเรากดตีค้างเนี่ยเป็นการ อ๋อเออใช่แล้วก็ผมไปเล่น ตอนนี้มันเพิ่งอัปเดตใหม่เนาะตอนนี้เจฟสามารถแบบ กดง้างเนี่ยตอนกด skill ได้แล้วเนาะเดี๋ยวหาโอกาสทำให้ดูเลยกัน เพื่อนไปไหนละเพื่อนจะมาช่วยมึงเนี่ยอยู่แถวนี้ผมว่า อ๋ออยู่นี่ นี่มันจะง้างตีอย่างนี้ แล้วก็ด้านบนตัวหนึ่งไม่น่าทันว่ะตัวข้างบนเนี่ย ไม่ทันไม่ทัน เออไม่เป็นไรเฮ้ยมันมีเจมีสามแขนสุดโอเคนี่เคาน์เตอร์ไปแล้วปึ๊บ เนี่ยเราต้องแบบ ให้เซอร์มันเจ็บนะทำให้เซอร์มันเจ็บไว้แล้วก็ พยายามเตะเครื่องแค่นั้นแหละ การเล่นเจไม่มีอะไรมากครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็กากมากด้วยแหละเฮ้ยใครมันปั่น gen อยู่ข้างหลังวะ ปั่น gen หนอ หลบไฟฉายไม่มองไม่มองไม่มอง แวนไป แขวนไป ก็ไม่ได้เล่นยากนะครับเจฟก็เล่นง่ายๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก แค่พยายามแบบวิ่งไปเตะเครื่อง
ไปนอนสแตน
มึงงูเป่ามันน่าแทนเฮียเกมมันยาว
<laughs>
ผมว่าตอนนี้แบบไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้ frenzy เยอะแบบเหมือนคนไม่ค่อยอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวลองเนี่ยก็ได้ ยึบ เนี่ยไม่มีแล้วก็ถ้าเรากดไปแล้วไม่มีคนนะเราก็วิ่งตามไปเลยนะตีไปอย่างนี้ก็ได้ ให้มันจะให้เราติด stun ไปเลยอะ เอ๊ะมัน bug อะไรวะเมื่อกี้ทำไมกูกดตีสองรอบมันแบบ มันไม่มี stun อะหรือมันปรับมาใหม่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะ ผมไม่รู้ว่า frenzy อะไรมัน bug หรือมันอะไรนะแต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่มี stun เลย ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> มันอัปเดตมาใหม่ครับ เนี่ยเราพยายามแบบกดเซอร์นะครับอย่าให้มันฮิวกัน ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คงจะไม่ฮิวกันแล้วแหละเพราะว่าเขาน่าจะรู้นะว่าเจอเจฟเนี่ยมันต้องฮิว นั่นเจอละอยู่นู่นนะมันวิ่งไปแล้วอันนี้เซอร์กลุ่มนี้เขาแบบว่ามันจะเล่นเน้นแบบเน้นฮิวนะ อ้าวตีว่าวจะชิบหายแล้วกู แม่งแอนิเมชันเหมือน Legion เลยอะเมื่อกี้
ลีเจียนในไหนเนี่ย
Legion ไทฟอร์ มันนี้มันทุ่มพันไม้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเตะไปแล้วก็ได้เราไม่เน้นตามละ เราแบบว่าเน้นกดให้มันเจ็บๆไปนะ นั่งทำอะไรเนี่ย นั่งทำอะไรอ่ะมึงนั่งทำอะไรอ่ะ
วันนี้แค่แขกไง
ตีไปกันกดไป อยู่นู่น ตรงนี้รู้สึกจะเอาความไม้ไปแล้วด้วย ไม่ถึงเว้ยไอ้นี่มีมีดไหมรู้สึกใช่ไหมมันถือมีดอยู่วะ
มันไม่ยืด
ไม่เคาน์เตอร์ก็โดน ปีนไม้
ยังอีกตัวโฮ
ปีนกลับ ปีนไม้ปีนกลับปีนไปฝั่งนี้ไหมไม่ปีนมันอยู่นั้นไม่เป็นไรเตะไม้เหมือนกันแหละ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องรีบฆ่านะเราชิวๆไปเน้นกดเน้นกด ไปไหนแล้ววะ อันนี้รีบกดมีดนะครับ แล้วก็เหลือไอ้ผู้หญิงผมเหลืองนะผมบลอนด์ผมเหลืองผมเหลืองนะ ตีไม่ได้สักที ทำไมคราวนู้นกูตีได้ปะ ให้มันหลุดเลยเหรอหรือมันใช้ไอรอนวะ ไม่เป็นไรช่างมันเราไม่สนใจละ เครื่องด้านขวาเสร็จไปแล้วเครื่องนั้นเหรอ ใช่ไหมเครื่องนี้มึงเสร็จไหม เหมือนจะใช่นะครับ มีคนทำ rush action เดี๋ยวนู้น มันต้องช่วยเพื่อนเว้ย มันต้องวิ่งมาไม่ gen นู้นก็ gen เนี่ยขอดู gen นี้ก่อนนะจะเช gen นี้รู้ละ มีมีดกูไม่เห็นกูลืม โอ้สั่นเลย อ๋อแต่มันเปลี่ยนมาใหม่นะครับถึงเราโดน stun อ่ะ frenzy มันจะไม่หายแล้วนะ จัดว่าได้อยู่นะครับ จัดว่าเอาเหลือง frenzy มันจะไม่หายทันทีนะแต่ว่าถ้ารอดหมดก็หายเหมือนเดิมแหละ ก็ดีขึ้นอยู่ครับ จากแบบตัวกากๆกลายเป็นตัวกากเหมือนเดิมเลย <laughs> โอ้ยลืมไม่มีหลอด โอ้ย ขอคิดกันน่าจะไป gen นู้นนะเพราะแบบมัน เนี่ยใช่จริงครับอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไม่ต้องลาก เตียบกัน อะไรวะ เซอร์ไพรส์ เหลือไอ้ผู้ชายตรงนั้นนะ ไม่รู้มันไปไหนละเดี๋ยว อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ไอ้นู่นต่อเลย ไม่เป็นไรนะเหลือตัวเดียวละง่าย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 ได้อยู่ยังไงก็ไม่น่าหลุดนะ ตัวนี้ อ๋อติด iframe อยู่ไม่เป็นไร หมดละ iframe จบนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันไม่ดึงตัวเองอะก็ยังไงก็รอดอยู่ ถ้ามันไม่มีไฮคามานะครับ แต่น่าจะ ไม่มีป่ะกูน่าจะเสียบหมดแล้วไหม เฮ้ยแม่งหลุดว่ะเฮ้ย เกินไปว่ะเพื่อน ตัวมีดไม่เป็นไร iframe ไม่อยู่ด้วย iframe หมดพอดี หยิบผิดตัว ไอ้อะไรอะหลุดอะอ๋อไม่ตาย ไอ้เหี้ยทำไมตรงนี้มีแต่ผู้หญิงขาหมูไอ้สัสมันจะใส่ขาเหลี่ยมมันจะพี่อะไรวะสัสขาหมูเนี่ย
ใช่ขาหมูเลยอร่อยเลย
ขาหมูไอ้เออขาหมูอร่อยเลย โอเคเรียบร้อย จบนะครับชนะละ เจมเนี่ยเล่นง่ายๆแค่นี้เองนะว่า เล่นง่ายๆแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะกระจอก <laughs> แต่ในความรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เล่นมันมากน่าจะเป็นว่าเพลงอะไรไม่ใช่เฮียหรอก
แต่ในความรู้สึกผมคิดว่า
แล้วก็เป็นแบบ
Final Stand โหนกันนะครับ
กูไม่ได้ถามมึงเขา Final เฮียอะไรเกมกระโปรงไปแต่ว่านั่นแหละวิธีเล่นเจมนะครับก็ดูกันตอนนี้ได้ XP เท่าไหร่ ได้สัก500ไม่น่าถึง480นะครับ โอเคก็ <laughs> ประมาณนี้ครับเจฟ
ก็กลับไปสู่
ไม่มีอะไรมาก
Final Stand นี้มาต่างกันนะครับ <chuckles>
แล้วก็ Final Stand Remaster ครับไม่ต้องขอกูไม่เล่นเกมปัญญาอ่อนไอ้สัสกูไปเล่น ABA ใช่ไหมหรอก โอเคก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Violence District วิธีการเล่น Jeff the Killer นะไอ้เกมนี้เนี่ยผมว่าแบบผมจะไม่เล่นต่อแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแบบผมรู้สึกเบื่อมากเลยคนดูไม่เบื่อฮะดูแต่เกมเนี่ยดูแต่ Violence District อะทั้งช่องกูอะไม่เบื่อกูเบื่อ แล้วผมเบื่อมากเลยเกมเนี่ยแบบไม่มีอะไรทำอะ คือ perk อะมันไม่เยอะเหมือน Dead by อะคอนเทนต์มันไม่เยอะเท่า Dead by ทุกคนเข้าใจปะ ถ้าแบบคอนเทนต์มันเยอะเท่า Dead by เนี่ยอาจจะแบบพอว่าอยู่นะแต่แบบอันนี้คอนเทนต์มันไม่เยอะเท่า Dead by นะฆาตกรยังมีไม่กี่ตัว perk combo ก็ มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับก็ผมเบื่อผมเป็นคนเบื่อง่ายด้วยแหละ นะครับ <coughs> ก็เกมนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อละแต่ว่าถ้ามันมีอัปเดตเนี่ยผมก็อาจจะมาทำให้มันแบบหายคิดถึงหน่อย ก็ต่อจากคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ Violence District แล้วนะครับผมก็ <laughs> เป็นคลิปที่ทำให้กูดังอะเนาะแต่ว่าเป็นเกมที่ทำให้กูดังอะเนาะแต่ว่าแบบ ผมก็เบื่อคนเราก็ต้องมีเบื่อกันบ้างเนาะเพราะงั้นแบบ ต่อนี้เนี่ยต่อคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปเกมอื่นมาบ้างแล้วก็ Violence District เนี่ยอาจจะหายไปยาวๆเลยจนกว่ามันจะอัปเดตนะเนาะ ก็ต้องขออภัยทุกคนที่แบบติดตามช่องผมเพราะ Violence District เนาะแต่แบบผมว่าเบื่อจริงๆอะเลยทนเล่นไม่ไหวแล้ว แบบมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ น่าตื่นเต้นเหมือนตอนที่แบบผมเริ่มเล่นเกมใหม่ๆแล้ว ต้องเข้าใจกูด้วยนะครับผมว่า โอเคนั่นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยคลิปหน้าจะเป็น Violence District หรือว่าจะเป็นเกมอะไรก็เราติดตามชมกันได้นะผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องผมด้วยเดือนละ25 บาทให้ผมไปมีค่าชาเขียวกินในทุกวันนะผมต้องกินชาเขียวนะไม่งั้นกูจะชักดิ้นชักงอจนตายเลยแหละโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูอีกครั้งหนึ่งนะผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย